สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันจันทร์วันที่เก้ากันยายนสองพันยี่สิบสี่เป็นวันจันทร์สัปดาห์ที่ยี่สิบสามเทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ยังเป็นบทเทศเรื่องบุญญาลาภโดยนักบุญเลโอผู้ยิ่งใหญ่พระสันตะปาปาอยู่นะครับก็ในหัวข้อวันนี้บอกว่าผู้ที่รักพระบัญญัติของพระองค์จะมีสันติสุขอย่างสมบูรณ์ พระเป็นเจ้าได้ทรงสัญญาความบรมสุขในการเพ่งพิศพระองค์แก่ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น เพราะตาที่ไม่สะอาดไม่สามารถมองความเจิดจ้าของแสงสว่างแท้จริงได้ และสิ่งที่เป็นความสุขสำหรับผู้มีจิตใจบริสุทธิ์กลับเป็นความทุกข์ทรมานสำหรับผู้มีจิตใจไม่สะอาด ฉะนั้นขอให้กำจัดความมืดมนแห่งความโอ่อ่าของโลก และให้ตาภายในสะอาดหมดจดปราศจากความชั่ว และวิญญาณจะสามารถเฉลิมฉลองการเพ่งพิศพระเจ้าอย่างราบรื่น ในการบรรลุถึงจุดหมายปลายทางนี้พระคริสต์เจ้าได้ตรัสต่อไปว่าเป็นบุญของผู้ใฝ่หาสันติเพราะพวกเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าพี่น้องที่รักบุญญาลาภนี้ไม่ได้เกิดมาจากการตกลงกันโดยบังเอิญทั้งไม่ใช่เกิดจากความสามัคคีกลมเกลียวใดทั้งสิ้นแต่สืบเนื่องมาจากสิ่งที่ท่านอัครสาวกกล่าวไว้ว่าจงอยู่อย่างสันติเฉพาะพระพักตร์พระเป็นเจ้าและจากถ้อยคำของประกาศกว่าผู้ที่รักบัญญัติของพระองค์จะเพลิดเพลินอยู่กับสันติสุขอย่างสมบูรณ์สำหรับพวกเขา จะไม่มีการสะดุดแต่อย่างใดเลย แม้แต่มิตรภาพที่แสนสนิทและจิตใจที่ปรองดองกันอย่างใกล้ชิด ก็ไม่ประสบสันตินี้ถ้าไม่สอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าพันธสัญญามิตรภาพซึ่งตั้งอยู่บนมาตรฐานความปรารถนาชั่วก็คือสัญญาอาชญากรรมข้อตกลงของพยศชั่วอยู่นอกแวดวงของสันติภาพความรักโลกไม่สามารถจะควบคู่ไปกับความรักพระและมนุษย์ที่ไม่แยกตัวจากการเป็นบุตรของโลกก็ไม่สามารถร่วมอยู่ในสหพันธ์ของผู้ที่เป็นบุตรพระเจ้า แต่ผู้ที่มีพระเจ้าอยู่ในดวงใจของตนเสมอและเอาใจใส่ที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในสายสัมพันธ์แห่งสันติ เขาไม่กระทำผิดต่อพระบัญญัติเลยเพราะเขาภาวนาด้วยบทภาวนาแห่งความเชื่อว่าน้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์ ท่านเหล่านี้เป็นผู้ใฝ่สันติพยายามสมัครสมานสามัคคีกันอย่างศักดิ์สิทธิ์และสมได้รับชื่อว่า เป็นบุตรของพระเจ้าผู้ร่วมมรดกกับพระคริสต์เจ้านี่คือบำเหน็จที่ท่านจะได้รับเพราะความรักของท่านนั้นต่อพระเป็นเจ้าและต่อพี่น้องเมื่อการสู้รบในการผจญทดลองผ่านไปแล้วที่นั้นไม่มีความทุกข์จะต้องทนไม่มีการสะดุดที่ต้องกลัวเขาจะพักผ่อนในสันติสุขของพระเจ้าปราศจากความวิตกกังวลวุ่นวายอาศัยพระคริสต์เจ้าผู้ทรงจำเริญและครองราชย์กับพระบิดาและพระจิตตลอดนิรันดร ครับพี่น้อง ผู้ที่แสวงหาสันติย่อมเป็นสุขในหัวข้อก็บอกอย่างนั้นนะว่าสันติสันติในที่นี้หมายถึงความสุขความสงบแล้วก็จิตใจที่มีพระเป็นเจ้าจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้านั่นเองก็คือความสุขที่แท้จริงก็จะสร้างสันติสำหรับคนนั้นแน่นอนที่สุดจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องฝึกหัดก็ต้องทำให้ ตัวเรานั้น ค่อยๆที่จะมีความเชื่อที่มั่นคงขึ้นความรักศรัทธาเลื่อมใสในพระเป็นเจ้าเพิ่มขึ้นบ่อยๆก็บอกว่าสำคัญก็คือต้องมีประสบการณ์โดยตรงกับพระเป็นเจ้าก็จะมีสันติสุขในจิตใจ ในพระเป็นเจ้าและคนที่มีสันติสุขนั้นก็หมายถึงคนที่มีชีวิตชิดสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าและกับเพื่อนพี่น้องด้วยความรักต่อพระเจ้ากับความรักต่อเพื่อนพี่น้องนั้นแยกกันไม่ออกต้องไปด้วยกันคนไหนที่บอกว่าฉันรักพระเป็นเจ้าสิ้นสุดชีวิตจิตใจแล้วดำเนินชีวิตในสังคมในครอบครัวที่ไม่สนใจใยดีกับพี่น้องเป็นคนที่สร้างปัญหาเป็นคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวอย่างนี้เขาไม่ได้รักพระเป็นเจ้าที่แท้จริงใจเขาจะไม่มีสันแต่ตรงข้ามความรักของพระเป็นเจ้านั่นเองก็จะทำให้ชีวิตของเขานั้นรู้จักที่จะรักเพื่อนพี่น้องที่จะเห็นพระเป็นเจ้าในบรรดาเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบข้างด้วยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ทราบเห็นพระเป็นเจ้าในบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่อ่อนแอคนที่ต้องการความช่วยเหลือคนที่ น่าสงสารนะครับนี่คือสิ่งที่ เราเข้าใจและเราก็เรียนรู้กันอยู่และเราก็ปฏิบัติแต่สิ่งสำคัญก็คือเราปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ พวกเราได้ใช้โอกาสที่เราเรียนรู้ถึง หนทางต่างๆที่จะนำมาซึ่งความ สุขและสันติในชีวิตเพื่อเราจะสามารถบรรลุและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรสักวันหนึ่งเมื่อเราจะต้องจากโลกนี้ไปนะครับขอให้ พระเป็นเจ้าจะได้สถิตอยู่กับพี่น้องทุกๆคนนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด